ไม่รู้อะไรถามซิริ EP ที่ 6 ค่ะ เฮ้ซิริพ่อแม่ซิริเป็นใครอย่างนั้นหรอ
ไม่บอกหรอกเดี๋ยวพวกมึงมาล้อชื่อพ่อชื่อแม่กู
บอกหน่อยซิริเราไม่แกล้งซิริหรอกจริงๆนะ
ตอแหล
เฮ้ซิริมีเงินไหม
ไม่มีเลย จะว่าไป พอจะมีให้ยืมสัก200ไหม
โดนยืมเฉย เฮ้ซิริอยากลองเป็นแฟนของตูนี่นาไหม
ยอมโสดจนตายดีกว่า
ซิริเราออกจะเป็นคนแสนดี ดีอ่ะเฮ้ซิริซีโนแวคเนี่ยกันอะไรบ้างหรอ
กันความเจริญ กันเงินเข้ากระเป๋าประชาชน กันชีวิตที่ดี กันทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นโควิด
โควิด